คนละลาย ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเส้นไอ้กับ มันขึ้น
ลายนี้มีไหม
ซ้ายนี่ก็ซ้ายนี่ซ้ายนี่
ไม่นี่มีข้อความนี่มีไหม
อ๋อ อ๋อ
อบจ
ถนนราชดำเนินนั่นแหละ กำลังเดินนั่น
ไผ่มันย้ายไปนู่นแล้ว
นี่ซื้อผสมเองใช่ไหมผสมเลยค่ะ แล้วหมดผสมเลย
อย่าเต็มอย่าเต็มเต็มเลย เต็มเต็ม ช้อนช้อนอีก
ดึงลิ้นของคุณกับมาดีมากเลยนะคะ เห็นป้ายสาวสวยสองข้างยืนอยู่ตรงนั้นนะคะมีป้ายไอรอนะคะไอรอเดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาหยิบจาก
ประชาชน
เอ่อ
ไม่ใช่
การเอ่อชูหนังสือเพื่อสนับสนุน
คุณคุณจะต้องไม่กลัว
พูดแล้วก็คนลุกค่ะคุณผู้ชม
ปล่อยก็ขนลุกนะครับตอนนี้ตามคุณนะครับ
เมื่อกี้ พูดไปถึงเวทีของเยาวชนปลดแอกนะคะเราพูดพูดไปถึงกลุ่มของประชาชนปลดแอกตอนนี้นะคะตัวพ่อของการปลดแอกเนี่ยได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะขอเสียง
ตั้งข้อสงสัยนะครับ
จอ
ครั้งที่ผมพูดถึง เรียนเชิญครับผมใครอยากกดดันสวมาทางนี้นะครับ ใครรู้สึกว่าสวพวกนี้วันนี้ถามว่ากลุ่มนี้นะครับเป็นการ เป็นเรื่องของสภานะครับเพื่อที่จะพิจารณาและในการแก้ไข
สนามหลวงอ่ะ มีหลักฐานหน่อยก็มา
พี่น้องครับทุกคน มุ่งหน้าไปทางด้านสนามหญ้าของสนามหลวงนะครับ
ลูกหูลูกตา
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับตามมานะครับตามรถมานะครับ
ประชาชน
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยพี่ตรงไปเลยขับรถตรงไปเลย
ประชาชนมีสิทธิ์ใช้สนามหลวง ไม่ใช่มาแบ่งให้เราต้องอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
ตรงไปเลยครับ
อย่ามาจัดการชีวิตของเรา
ขออนุญาตนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังอยู่นะครับ
จัดการจนพังทั้งชาติแล้ว อย่าสะเอะ คุณมาทำหน้าที่ก็จริง แต่มันเป็นเงินภาษีของประ
ข้างหน้าเลยนะฮะ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
กินภาษีประชาชนขอหน่อยได้ไหมฟังเสียงประชาชนฟังคำสั่งของประชาชนบ้าง
ตรงตรงไปเลยครับ โอเคครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ ขอนะครับขอพ่อแม่พี่น้องนะครับแหวกทางรถหน่อยนะครับ
มีคนเสียสละเพื่อประชาธิปไตย เมื่อพฤษภาสามห้าที่นี่มีคนเสียสละเพื่อประชาธิปไตย ปีห้าสามไปไม่เท่าไหร่ก็ที่นี่ก็มีความเสียสละเพื่อประชาธิปไตย แต่วันนี้ในวันนั้น ที่เขาต้องเสียสละเพราะเขาต่อสู้ในวันที่เผด็จการยังเข้มแข็งแต่ในวันนี้เราจะไม่มีเลือดไม่มีเนื้อเรามากันมือเปล่าไม่มีอาวุธใครที่เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมขอก่อนที่เราจะทวงคืนสนามราษฎรของเรา ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่าไปเข้าข้างเผด็จการมาเข้าข้างประชาชนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหน้าที่ดูแลแผ่นดินและแผ่นดินนี้เป็นของประชาชน ขอเชิญดวงวิญญาณวีรชนสิบสี่ตุลา วีรชนหกตุลา วีรชนพฤษภาสามห้าวีรชนห้าสามพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายที่เสียสละไปนับร้อย หากท่านได้ยินเสียงตรงนี้ ขอเรียนเชิญมาสถิตกับพวกเราอยู่ที่สนามหลวงแห่งนี้ เพราะวันนี้เป็นวันที่เรามารับน้องเป็นวันที่เรามาสืบสานเจตนารมณ์ของท่าน เข้าไปเลยครับพี่น้อง
การการดูด้วยนะครับ
เข้าไปเลยครับพี่น้อง รถเครื่องเสียงตำรวจตรงนั้นหยุดแล้วจอดเดี๋ยวนี้ อย่าได้เปิดเสียงรบกวนแข่งกับเราไม่งั้นเราจะลอง
เดินหน้าเลยให้เดินหน้าเลย เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
ควบคุมฝูงชนถอยเดี๋ยวนี้ ถอยไหม นี่ครับพี่น้องเราเข้าไปได้แล้วครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบนะครับพี่น้อง
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถหลังด้วยนะครับ
เราเข้าไปโดยสันติวิธี
ขอเสียงประชาชนหน่อย เราจะมีสิทธิ์ใช้ในฐานะประชาชนใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ตอนนี้กองสมัครชัยมาถึงแล้ว
ขอทางรถด้วยนะครับขอทางรถด้วยนะครับ
เอาตอนแรกบอกไม่มากสวัสชัย
การครับดู เด็กที่กั้นด้วยครับ
ไปที่
ขอทางรถด้วยนะครับ
ยึดพื้นที่ไปหมดแล้วเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ออกไปอยู่ด้านนอกแล้วดูแลความสะดวกความปลอดภัยให้พวกเราด้วยนะพวกเรามามือเปล่าใช่ไหม ใช่ อ่ะพี่น้องคะตอนนี้นะพี่น้องเดินเดินกลับมาหาพวกเราก่อน
ท้องฟ้าเป็นใจแล้วนะ
เดี๋ยวมีอะไรจะให้เล่นอีกเดินกลับมาทางนี้ช่วยกันปรบมือเรียกเพื่อนเรากลับมา เรียกเพื่อนเรากลับมาอ้าวเดี๋ยวตะโกนพร้อมกันกลับมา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  ขอเชิญพี่น้องนะที่เดินไปแล้วนะกลับมาเดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกให้ฮาอีก มาเลยมาเลยเรามีลูกเล่นเยอะวันนี้ไม่ฮาไม่ให้กลับบ้านพรุ่งนี้เราต้องไปต่อพี่น้องกลับมาเลยนะพี่น้อง พี่น้องเรากลับมา ใครใครที่อยู่นะคะใครที่อยู่ตรงนั้นชวนพี่น้องกลับมา ชวนพี่น้องกลับมาเลยนะมาเลยมาเลยเดี๋ยวเรามีอะไรให้เล่นเดี๋ยวเรามีอะไรให้เล่นรับรองว่าสนุกแน่ไม่ต้องห่วงนะ กัน ศักดินา ศักดินา ประชาราษฎร์ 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 เป็นอะไรที่สวยงามและน่าขนลุกจริงๆในที่สุดเราก็มาอยู่พื้นที่สนามหลวงที่เป็นพื้นที่ของประชาชนแล้วใช่ไหม ภาคภูมิใจไหม ภูมิใจ
พี่น้องเอ้ยอย่าไปดันตรงนั้นนะอย่าไปดัน
อะไรอ่ะ
พี่น้องคะตรงแนวนั้นกลับมาค่ะอย่าไปดันนะแต่เป็นยาวร้อยห้าสิบเมตรอย่าไปดันนะคะเราเอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
อ๋อจะเป็นข้ออ้างข้อห้ามเข้าใกล้ห้าสิบเมตรไง อย่าไป เดี๋ยวมันเป็นข้ออ้างล้อมได้ไง
แล้วดันไปอย่างนี้ มันไม่ถอยมา มันทำให้เกิดเหตุเดี๋ยวก็วุ่นวายมา ไม่จะดันไปทำอะไร
สถานการณ์ได้นะ มันสร้างสถานการณ์
ตรงนี้มันเก่งนะสถานการณ์
อย่าไปดันตรงใกล้ พระแก้วอ่ะ
พอพอพอ ถอยมาต้อง
เอาแค่นี้ก็พอ
เราก็ได้เห็นปรากฏการณ์หลายหลายหลายอย่างแล้วนะครับได้กลับมานะครับ แม้ว่าวันนี้มันอาจจะเป็น ไม่ใช่วันเป็นวันครบรอบการรัฐประหาร สิบเก้า กันยาแต่มันก็อาจจะเป็นวันที่เราจะได้ปิดฉากเผด็จการอย่างแท้จริงสักทีนึงใช่ไหมครับ นะฮะ วันนี้นะครับผมคิดว่า นะครับใครที่คิดจะทำรัฐ
ต่อท้าย อะไรเงี้ยมัน